เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง คือความสดใสของวัยรุ่น
ผมชื่อหมี ผมเกิดและโตที่นี่ ที่บ้านศาลาแดง หมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ จนในบางที มันทำให้ผมรู้สึกน้อยใจกับโชคชะตา ที่มันไม่มีโอกาสอย่างคนกรุงเทพเขา จนมีเหตุการณ์ในวันหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดในตัวผม แล้วมันยังเป็นเรื่องที่ผมจำได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้
เหนื่อยไหมลูกไปทำงานมา
ไม่เหนื่อยอะแม่ ปกติวันเนี้ย
ขอโทษนะครับน้อง
ครับผม
ไม่ทราบว่าศาลาแดงเหนือไปทางไหนครับ
ฮะ ศาลาแดงเหนือ นี่ครับพี่ศาลาแดงเหนือครับ
อ๋อ นี่เหรอครับศาลาแดงเหนือ แล้วพอจะรู้ไหมครับว่าวัดศาลาแดงเหนือเนี่ยมันไปทางไหน
โอ้ยสบาย โอ้ผมมาคนท้องที่พี่ เดี๋ยวผมพาพี่ไปเที่ยวดีกว่า เนี่ยพี่เดี๋ยวเข้าบ้านกันก่อน
ได้
ครับผม
หนุ่มกินข้าวมาหรือยัง กินข้าวกับป้าไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
กินด้วยกันก่อนก็ได้พี่แม่ผมทำกับข้าวอร่อย อันนี้คืออะไรครับ
หมูหวานได้กินข้าวเหนียวไหมหมี
เข้าบ้านกันก่อน
ได้
แต่
<laughs>
ดับได้นะ ดับเลย ชั่วโมงค่ะ นี่หมูหวานนะลูกหมูหวาน กระเทียมผัดกระเทียมดองผัดไข่เค็ม ผักกาดเค็ม ปลาป่น
นี่ข้าวแม่
ข้าวแช่สิลูก อันนี้ใส่น้ำก่อนนะ
อื้อหือ ครับ ใส่น้ำนี่เพื่ออะไรครับแม่
เพื่อมัน เป็นข้าวแช่ลูก ใส่
เหมือนข้าวต้มทีเดียว น่ากินครับน่ากิน
วิธีกินนะกินนี้ตัก กินข้าวก่อน ตักอย่างนี้ก็ได้เนี่ย กิน อย่าเอากลับใส่ไปในถ้วย มันจะไม่สวย
นี่ไงผมขอลองบ้างแล้วกันนะครับคุณแม่ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ถูกนะถูกนะโอเคครับผม
น่าจะอร่อยลองเลยลองเลย
อร่อยจริงๆด้วยครับ แม่พี่ทำหน่อยนะ
เด็ดครับเด็ด
เด็ดนะ
เด็ด
พี่พูดเลย
เออพี่ครับ ผมถามจริงๆนะครับ ทำไมพี่ถึงดู ดีใจกับอาหารธรรมดาบ้านๆแบบนี้
โอ้โหน้อง อาหารที่พี่กินอยู่ตอนเนี้ยสำหรับพี่อ่ะ พี่คิดว่ามันมีคุณค่ามากกว่าความอร่อยนะ
ครับ
พี่สัมผัสได้ถึงความพิถีพิถันในการทำพร้อมทั้งความอบอุ่นที่แม่น้องให้พี่สำหรับน้องมันอาจดูธรรมดาแต่สำหรับพี่อ่ะ พี่คิดว่าไม่ใช่